เฮ้ยตอนนี้พี่เวียนเน็ตดีมากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ครับ นี่ดีแล้วพี่ดีแล้วชัดอย่างนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ได้ข่าวว่า
พี่เวียครับ พี่เวียครับ ช่องเราจะมีซีรีส์วายไหมครับพี่เล่นกับผมไหม ผมอยากเล่นละครกับพี่ครับ
ผมเหรอ
ครับ
เอาไปละ
ผมเหรอ
ครับซีรีส์วายพี่กับผม
เขา
เข้มเวีย
มีจำกัดอายุเปล่า
ไม่เป็นไรรักกันได้รักกันได้รักกันได้
อายุต่างกันหน่อย
นี่ไง พระเอกเป็นผอ.โรงเรียน นายเอกเป็นครูสอนพละฝึกงาน เราบีก็เล่นเป็นครูสอนคณิตศาสตร์แล้วก็มาแย่งผอ.โรงเรียน
อ๋อเป็นมือที่สาม
แย่งกัน แต่ว่าสุดท้ายผอ.ก็จะได้กับ
<laughs> น่าสนใจ
นิวหนวดอ่ะฉันเป็นบทอะไรดี
พาลง
พาลงพาลง
ฮัลโหล
แรงมาก
พาลงพาลง
พี่เบลลองถามมิกซิว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรอ่ะ
มิก เด็กดื้อต้องโดนอะไร
ครับ เดี๋ยวต้องโดนเขาตีนะ
โอ้ตีเลยเหรอ
เขาตีนะ
อย่าตีเขาแรงนะอย่าตีเขาแรงนะเขาเจ็บ
เราตัวอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะเข้มลองถามพี่เวียหน่อยได้ไหมว่าพี่เวียครับเด็กดื้อต้องโดนอะไรครับ
ครับ พี่เวียฮอปเด็กดื้อต้องโดนอะไรฮอป
เด็กดื้ออะครับ เด็กดื้อ
ครับ
ต้องโดนหยิกนะครับ
หยิกตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ ไล่มาตรงนี้นะ
ทำไมผมขนลุก
สรุป อยากให้พูดหนึ่งประโยคนะฮะน้องบอลฝากมานะครับอยากให้แต่ละคนพูดทีละครั้งบอกว่า มาจ๊ะมาเจออะไรมาจุ๊บเนี่ยมาพูดให้หน่อยได้ไหม มาจ๊ะมาเจออะไรมาจุ๊บเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็ทำหน้าอ่อนๆหน่อย
มันเจออะไร มาจุ๊บเนี่ยมา
มาจุ๊บนี่มา
จุ๊บนี่มาโอเค <coughs>
บทนี้ อ่ะคนแรกอ่ะพี่เวียเอาหน้าจริงจังเลยนะ
พร้อมครับ
5
พร้อมยังไม่เห็นนับ5 4 3 2 action
เดี๋ยวนับให้199 98
โอ้โห
นานไป
กว่าจะได้พูด ไอ้บ้าเอ้ยเอาเร็วๆ
<laughs> นานไป
อ่ะมา5 4 3 2
มาจ๊ะมาเจออะไร มาจุ๊บเนี่ยมา
อยากจุ๊บใครเหรอตอนนี้ถามก่อน
อ่า
กูทำอะไรลงไปนิ้ว
อ่า
น่ารักไหมน่ารักไหมอ่ะเข้มพี่ไปทำน่ารักไหมตอบดี
กิมินาโตนิโกนินามาจินามาคิโต
เฮ้ยมิกดูเครียดไหนมิกลองมั้งดีมิกลองมั้งดีบทเนี้ย เอาแบบโหดๆหน่อยโหดๆหน่อย
โหดๆเหรอครับ
เออเป็นแบบแฝดแบบโหดๆอ่ะ
เอาโหดๆหน่อยแล้วก็ตอนท้ายแบบว่า ขอแบบว่าอ้อนๆตอนท้าย
งั้น
เออ
โหดๆแล้วอ้อนตอนท้าย เดี๋ยวลองดูครับลองดูพี่นิวนับเลยครับ
ครับผม
มา5 4 3 2 action
มาจ้ามาเจออะไร มาจุบนี่มา
เฮ้ย
นี่ ฉันชอบ react เข้มมากเลยนะเข้มพร้อมรับทุกคนเลยนะ โอ้โห ปิดท้ายที่เข้มพี่เวียเข้มต้องประมาณไหนดีพี่ในฐานะผู้กำกับ
เข้มขอเป็นแบบว่า คือแบบว่า ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่ทัน เอาแบบว่า
ก็หลุด
เอาให้แบบ ละทวยเลยอ่ะละทวยเลยอ่ะ
ละทวย
ละลายเลย
ละลาย
ดูเป็นคนแบบเจ้าชู้เจ้าชู้แบบพี่เวียทำได้เปล่า
เอาแบบ คืออะอะไรวะ ใครเจ้าชู้วะ
ใครพูดอ่ะ
ใครเจ้าชู้
อ๋อไม่มี
เอาแบบมีเสน่ห์แต่ไม่ดูเจ้าชู้
มีเสน่ห์แต่ไม่ดูเจ้าชู้
ครับลองดูครับ
แล้วก็อ่อนละทวยด้วย
ลองดู พี่เวียนับให้เลยพี่เป็นผู้กำกับ
กล้องมาเดินมาเสียงโอเค rolling มา
มีโรลลิ่งด้วย
action
มาเจอมาจ้าอะไร มาจุ๊บนี่มา อืม
ชอบแบบ
มันเกี้ยวเลยจริงๆเลย
ทิ้งท้ายอ่ะ ผ่านไหมผ่านไหมพี่มิกผ่านไหมเข้มเนี่ย
ผ่านครับผ่านเลยครับ
แฟนคลับตายกันหมดแล้ว
โอ้ย
แฟนคลับตายกันหมดแล้วจริงๆ